สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เรามานั่งอยู่กระถางโหระพานะคะ เนาะยายจ๋าว่าจะเก็บ เอาไอ้ที่มันแตกนะคะ เข้าตู้แข็งเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่ายิ่งเด็ดมันจะยิ่งแตกใช่ไหม เนี่ยมันมีออกดอกแล้ว ดอกอย่างนี้ยายจ๋าก็จะไม่ทิ้งนะ จะเก็บใส่ตู้แข็งแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาหน้าหนาวขึ้นมาเนาะ เรามาใส่แกง ความหอม ของมันนะคะ อยู่กับยอดกระดอกเนาะ อยู่เมืองนอกกินอย่างประหยัด <laughs> ช่วงหน้าเขาเรียกว่าช่วงหน้าร้อน เรามีผักสดมีโหระพาที่ได้ ปลูกไว้กินเองนะคะ ได้เนาะ แต่พอหน้าหนาวขึ้นมา อย่างเงี้ยเราก็จะเอามาเก็บนะคะ แล้วเผื่อเกิดเราตัดตอนนี้เขาก็จะได้โป่งอีกใช่ไหม เพราะยังมีโอกาสได้อีกรุ่นเนาะ ก็จะเก็บให้หมดเลยนะคะ วันนี้เป็น วันแรก รุ่นแรก รุ่นแรกว่างั้น พอมองแล้วกินไม่ทันนะคะ เนี่ยรูดใบจะเก็บให้หมดเลย <laughs> ไม่เหมือนบ้านเราที่เราปลูกกินได้ทั้งปี หรือว่าคนที่มีบ้านกว้างๆ มีที่อยู่ข้างในนะคะ เขาก็จะ เอาไปไว้ข้างในบ้านได้เนาะ อย่างบ้านยายจ๋าเล็กๆ มีลูกมีหลานไม่มีที่วางนะคะ เราก็จะมาเก็บไว้ เนาะ กิ่งก้านก็จะไม่ทิ้งนะคะ แต่ว่าเราตัดประมาณนี้เนาะ อืม ดอกเนี่ยบอกเลยว่าหอมฉุน เอ้ยยายจ๋ารูดกินหมดไม่มีการทิ้ง <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ โหระพาเนี่ยเบี้ยโหระพา อ่า ร้านเขาเรียกว่า ร้าน ปลูกต้นไม้หน้าร้อนเนาะ เขามีขายแต่เสียดายมากเลยนะคะ ปีนี้ไม่มีกะเพรา เพราะว่าสงสัย เขาก็มีพันธุ์เหมือนกันเนาะ แกเคยมีแฟนเป็นคนไทยนะคะ แกก็เลย ได้เพาะพริก เพาะโหระพาขาย เราก็เลยโชคดีเนาะ นี่เยอะเหมือนกันนะ จะเก็บให้หมดเลยนะคะ ทุกต้นเลยเนาะ ช่วงนี้กินให้เต็มที่ เพราะว่าถ้าเวลาปล่อยให้ออกดอกแบบนี้แล้วเขาจะไม่แตกไง มา ยืดจนออกดอกเต็มแล้ว มาดูวิธีการนะคะว่า เราจะเก็บโหระพาไว้กินยามหน้า หนาวกันยังไงเนาะ สะสมทุกอย่าง อันนี้ อันนี้ใบกะเพราฝรั่ง แต่ยายจ๋าฟังก็กลิ่นเหมือนใบโหระพาเราแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ดูต้นนี้ไม่ได้เด็ดเลยเนี่ยออกดอกหมดเลยนะคะ เอาหมดเลย เวลาเราใส่แกงหน่อไม้เป็นดอกอย่างเงี้ย เราก็ รวบกันไว้เอากลิ่น เพราะว่าเขาฉุนมากๆ ลองเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ เอ้ย คิดถึงบ้านเฮานะคะ เก็บผักกินริมรั้ว ความสุขช่วงหน้า หน้าร้อนเนาะ ก็ประหยัดเงินได้เยอะสำหรับผักไทยนะคะ ช่วงหน้าร้อนเรามีโอกาสได้ปลูกเอง นี่ เก็บให้หมดเลย เพราะจะจะให้เขาโป่งใหม่นะคะ ไว้กินช่วงหน้าหนาว นี่ ทั้งดอกทั้งยอดทั้งใบ เก็บแบบนี้เลยนะคะ ได้เยอะเลยเนี่ย หอมมาก พี่น้องจ๋า <laughs> นี่ยังกินได้อีกนานนะคะ ถ้ายังไม่ทันหนาว แต่ปีนี้ถ้าเกิดหนาวจริงๆ เดี๋ยวจะยกเข้าไปไว้ข้างในสักกระถางหนึ่งหาที่วาง เผื่อจะไว้กินสดๆด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเดี๋ยว ใกล้หนาวจริงๆแล้วเดี๋ยวเรียกพี่น้องมายกไปคนละกระถางเข้าบ้าน <laughs> ตอนนี้เกรียนหมดแล้วนะคะ ตัดหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราเก็บยังไงเนาะ อันนี้คือโหระพาที่เราล้างแล้วนะคะ แล้วเราจะมาเก็บใส่ถุงเนาะ แล้วก็จะใส่กล่องนะคะ ถ้าเราใส่ถุงแล้วไปไว้ในตู้เย็นเลยเนี่ย เวลาเราเอาของไปใส่ทับแล้วโหระพาเราจะ โหระพาเราจะเละนะคะ เราจะไม่ให้โหระพาเละ เราก็ต้องใส่แยกกล่องอย่างนี้เนาะ บางคนเขาจะมีสูตรแบบลวกนะคะ ยายจ๋าจะไม่ลวกเนาะ แล้วก็จะไม่เด็ดกิ่งด้วย จะไว้ใส่แบบนี้เลยนะคะ ทั้งกิ่งก้าน อยู่เมืองนอกหากินยาก ยามหน้าหนาว อย่าทิ้งนะคะ เราก็จะใส่ไปเลย ก็ประมาณ <coughs> เนาะ หนึ่งเวลา ใส่แกงครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะพับแบบนี้ลงไปในถุง ถุงใหญ่นิดนึงนะคะ รอบนี้รอบแรก เดี๋ยวไว้แต่แต่งอีกรอบเขาก็จะเอามาใส่อีกนะคะ ใส่หม้อแกงหม้อหนึ่งเนาะแกง ยอดอ่อนๆ อืม หอมมากพี่น้องจ๋า หอมมากนะคะ แบนๆอย่างนี้เลย มีเยอะก็ใส่เยอะ จริงๆนะเยอะนะเนี่ย อย่างเงี้ย จริงๆอะเยอะนะคะ สำหรับแกงครั้งหนึ่งเนาะ นี่เลยค่ะ การเก็บโหระพาไว้กินยามหน้าหนาวของยายจ๋านะคะ ลองดูเด้อพี่น้องถ้าใครยังไม่เคยกินดอกนะคะ เขาจะฉุนมากๆเลย ฉุนอร่อย อืม สมุนไพรไทย ตอนนี้ เนาะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้นะคะพี่น้องคะ ง่ายๆเนาะ เก็บโหระพาไว้กินยามหน้าหนาว ใส่แกง ใส่หมก ประหยัดเงินนะคะ พอซื้อข้าวกำหนึ่งยามหน้าหนาวนี่แพงเลย ช่วงนี้ก็อาจจะถูกหน่อยเพราะว่า อ่า เขาเรียกว่า ไอเราปลูกกินกันได้ในช่วงหน้าร้อนนะคะ ได้กี่ถุงเอ่ย ไม่ได้นับ หลายถุงอยู่นะ นี่เลย นี่เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ ได้เจ็ดหม้อแกงพี่น้องจ๋า นี่ เราต้องมาใส่กล่องแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ของเราเละเนาะ เวลาแกง พอน้ำเดือดนะคะ เวลาแกงเนี่ยอย่าให้ละลายเนาะ เอาออกมาแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ถึงแม้เขาจะสีช้ำหน่อย แต่รสชาติความหอมนี่สดนะคะ เหมือน เหมือนกับเรา เก็บจากต้นเลยพี่น้องจ๋า นี่คือสูตรของยายจ๋านะคะ เก็บใบโหระพาไว้กินยามหน้าหนาว